กลับเข้าสู่ไมค์หมดหนี้มหาโชค เมื่อช่วงที่แล้วเราก็ได้ผู้ท้าชิงคนใหม่ ที่จะมาแข่งขันกับแชมป์นั่นก็คือต้นข้าวจากปราจีนบุรี ซึ่งโชคที่เธอมาขอจะเป็นเรื่องอะไร ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นข้าว อายุ 12 ปี อยู่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ครอบครัวของหนูมีทั้งหมด 9 คนค่ะ มีพ่อแม่ พี่น้องของหนูทั้งหมด 7 คน หนูเป็นคนที่ 3 ค่ะ พ่อของหนูทำอาชีพซ่อมรถค่ะ ได้เงินเดือน 10,000 กว่าบาทค่ะ ส่วนแม่ของหนูขายผักตามหมู่บ้านค่ะ ได้วันหนึ่งก็ 300-400 บาทค่ะ รายได้ของพ่อกับแม่ไม่ค่อยเพียงพอค่ะ เพราะว่ามีภาระเยอะ ต้องเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่แล้วก็เลี้ยงหนูค่ะ แล้วก็เอาเงินไปซ่อมแซมบ้านด้วย หนูเลยหารายได้เสริมค่ะ คือไปร้องเพลงตามงานวัด ได้เงินก็ประมาณ 500 บาทค่ะ หนูก็พยายามหารายได้ช่วยพ่อกับแม่ค่ะ เพราะว่าบ้านที่หนูอยู่มันชำรุดทรุดโทรมค่ะ ก่อนหน้านี้เพิ่งโดนพายุพัดค่ะ สังกะสีก็หลุดปลิวไปหมดค่ะ ตอนนี้ทำให้ห้องน้ำไม่มีหลังคาค่ะ พอเวลาจะเข้าห้องน้ำตอนฝนตกอะค่ะ ก็ต้องกางร่มเพราะว่ามันจะเปียกค่ะ แล้วก็น้ำไหลเข้าบ้านด้วยค่ะ หนูสงสารพ่อกับแม่แล้วก็พี่น้องของหนูค่ะ ที่ต้องมาลำบาก หนูเลยอยากได้เงินไปซ่อมแซมบ้านค่ะ
อีห้องน้ำนี่เข้าไม่ได้นะ คือเข้าไม่ได้เลยคือแบบเห็นสภาพก็เข้าไม่ได้แล้วอย่าว่าแต่เดินเข้าไปเลยคือเห็นสภาพก็เข้าไม่ได้เลย ตอนคืนบุญว่าปวดทิ้งช่องปวดอึอะไรก็คือต้องเข้าอันนี้เหรอลูก
ใช่ค่ะ
แล้วมันเดินกันยังไงอะ
เอาไฟฉายไปส่องค่ะ
แล้วเข้าน้ำตอนฝนตกหนูทำไง
ก็เอาร่มไปค่ะ
ก็คือร่มกลาง
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นร่มอยู่
เขามีร่มสำรองไว้เลย
เมื่อกี้เห็นร่มอยู่
เมื่อกี้เห็นร่มอยู่นั้นคือแล้วร่มอยู่ในนั้นคืออะไร
ก็นั่นแหละค่ะ
โอ้ยกลางฮะ
แล้วอ้าวตอนเรา
ต้องวิ่งไปก่อนแล้วค่อยเอาร่ม
เคยตกไหมอ่ะ
แล้วก็เคยมีเหตุการณ์น้องตกบ้านด้วยคือน้องกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เหรอ
แล้วไม้มันก็ผุพอน้องเดินไปปุ๊บก็ร่วงเลยค่ะ
เพราะมันบ้านในส่วนอื่นที่ก็ผุปัง ก็เห็นเยอะอยู่เลยอะ สังกะสีคือ
ไม่ได้แล้ว
ไร้สภาพของสังกะสีมากๆแล้วไอ้ส่วนที่นอนมันรั่วไหมลูก
ไม่ได้แหละ
มีรั่วค่ะ
มีรั่ว
รั่วทั้งบ้านเลยค่ะ คือเราไม่ได้มีแบบเขาอะค่ะ เราไม่ได้แบบมีเงินเยอะพอที่จะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้
สมมติว่าหนูเห็นบ้านหนึ่งหนูเคยคุยกับแม่คุยกับพ่อคุย
เคยค่ะ
เหรอ
มันดูดีมากค่ะหนูก็บอกกับพ่อแม่ว่าถ้าหนูโตขึ้นหนูจะซื้อบ้านหลังอย่างนี้แต่ว่าต้องใหญ่ๆกว่านี้หน่อยค่ะ
นี่
ต้นข้าวอยากจะมีบ้านใหม่เพราะสภาพบ้านของเธอตอนนี้ชำรุดผุพังเป็นอย่างมากครับเธอกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับทุกคนภายในบ้านสักวันหนึ่ง
มีสิ่งที่หนูอยากกินไหม
มีค่ะ
อะไรหมูกระทะหรืออะไรที่หนูอยากกิน
อยากกินเป็นช็อกโกแลตค่ะแต่ว่าไม่มีโอกาสซื้อสักที
ก็อันนี้คืออยากกินที่มันขายตามร้านสะดวกซื้ออะไรแถว
ค่ะแต่แม่ก็ซื้อถึงมีเงินเยอะขนาดไหนก็ไม่เคยคิดจะซื้อเลย
คืออยากกิน
ค่ะ
อยากรู้ว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ซื้อ
มันแพงค่ะ
ก็เลยไม่ซื้อ
ค่ะ
นี่ เขาเพิ่งเอามาจากอเมริกาเอามาฝากสามไอ้นี่เลย3แพ็คเลยอะ ไปบ้านป้าไหมเสร็จเนี่ย
ส่ง
ส่งเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวส่งไปให้ 3 กล่อง
เดี๋ยวส่งให้กล่องเดียวอีก2กล่องจะไว้กิน
อ้าว
เอาให้แค่กล่องเดียวพอ
โถ ส่งแล้วยังกักอยู่เจ๊อ้วน
แม่
เอา 2กล่องไอ้กล่องของอเมริกาอยากกินเอา
ใช่
เดี๋ยวขอสมทบเพราะว่ารู้สึกว่าที่บ้านก็มีเหมือนกันแล้วไม่มีใครทานเลยอ่ะ
เหรอเอา นี่เอาสิตอนนี้มีได้หลายกล่องแล้วตอนนี้
มีคนเอามาฝากมีคนซื้อมาฝาก
แต่มันอีกนานไง
ดีมากๆลูก
เอางี้
ตอนนี้เลยใช่
เดี๋ยวไปซื้อเลยนะไปซื้อเลยแล้วเดี๋ยวมาช่วงไหนเดี๋ยวให้กินช่วงนั้นเลย
เอา
โอ้ใช่
ดีไหม
ยังไม่อยากกินค่ะต้องอยากเก็บไว้ให้น้องๆค่ะ
เห็นอยากเก็บไว้ในน้องอีก
ต้นข้าวก็มีอีกหนึ่งสิ่งในความฝันนั่นก็คืออยากลองกินช็อกโกแลตซึ่งมันมีราคาแพงมากๆสำหรับเธอ และเธอก็อยากที่จะเก็บช็อกโกแลตไว้ให้กับน้องสาวได้กินต้องขอชื่นชมเธอจริงๆครับ
น้องต้นข้าวแบบ เป็นคนที่แข็งแกร่งมากแล้วก็ แต่สังเกตนะจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมองสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่แบบยากลำบากเป็นสิ่งที่แบบ มันลำบากนะแต่มันก็ไม่ได้แย่ก็คือยังยิ้มแย้มแจ่มใสยังมีความรู้สึกว่าความลำบากตรงนี้นี่แต่คือมันคือความผูกพันที่เขามี กับสิ่งที่เขามีแล้วอาจจะอยู่ด้วยความเคยชินกับสิ่งนั้นด้วยพี่คาดว่านะสิ่งที่หนูทำเนี่ย หนูต้องได้กลับคืนมาเป็นร้อยๆเท่าแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่แคทขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เก่งมากลูก
เพลงที่จะร้องคือ
เขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ
นี่แหละเอาซี่เข้ากับเรื่องซะด้วย เขียนฝันไว้ข้างฝาครับ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตา เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจส่องหาไม่ตรงที่เรียนมาก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่ายจะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พอปันอีหอลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพหวังข้างใจยามเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมันจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสวยแม้เมื่อไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอ ทยอยส่งคืน ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่เอครับ
หลักของธรรมะเนี่ยหนูเป็นเด็กที่มีบุญสูงนะลูก มีบุญมากๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราเห็นว่าชีวิตของเขาอะมันเป็นชีวิตที่ทุกข์มากเลยนะ แต่เขามีรอยยิ้มบนใบหน้าได้ เรียกว่าเขาอยู่บนความทุกข์แต่เขามีความสุขได้ขอให้ความกตัญญูเป็นเครื่องนำทางให้หนูพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะลูกนะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้หนูเจริญเจริญลูก ส่วนการร้องเพลงเด็ก12แต่ร้องเพลงออกมาได้ชัดถ้อยชัดคำเสียงหนูสว่างมากมันอาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเท่านั้นเองนะลูกในเรื่องของคำสั้นคำยาวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ฮาย
ขนาดเขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์เลยสักอย่างเดียวในบ้านเขาเท่าที่ดูนะคะพิธีกรสัมภาษณ์หนูลุงลิงสัมภาษณ์ พวกเราก็หวังจะเห็นน้ำตาเห็นความร้องไห้ ไม่มีเลยหนูแข็งแรงหนูแข็งแกร่งมากเลยลูกขา ขอให้หนูสู้แบบนี้ตลอดไปและรายการนี้ หนูมาออกแล้วหวังว่าหนูกลับไปแล้วหนูจะมีห้องน้ำนะลูกนะ
ค่ะ
ห้องน้ำใหม่ที่สมบูรณ์แบบหวังว่าหนูต้องได้นะคะป้ารักหนูจังเลย
ค่ะ
เรื่องการร้องเพลงก็เด็กร้องเพลงได้ขนาดนี้คือพรสวรรค์ล้วนๆพลังล้นเหลือเหลือเกินหนูร้องได้เสียงโอ้โห เนี่ยเขาเรียกพริกเล็กพริกขี้หนู กับการที่เปล่งเสียงแล้วร้องออกมามันคือธรรมชาติล้วนๆมันคือเสน่ห์นะลูกนะ คำสั้นคำยาวหรือการเอื้อนกันมันนิดๆหน่อยๆแต่เรื่องการร้องเพลงและพลังหนูสุดยอดมากป้ารักหนูจัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เชิญพิธาครับ
หนูมีความพร้อมละขนาดอายุแค่12ความคิดหนูได้ละ มีการลงมือกระทำเพียงแต่จะรอโอกาสยังไงเพื่อให้ได้สิ่งที่หนูต้องการให้ครบและสมบูรณ์แบบเท่านั้นเอง การร้องเพลงของหนูในวันนี้มันบอกได้เลยว่าหนูพร้อมที่จะลุยมากๆและสามารถที่จะต่อยอดให้การร้องเพลงของหนูนั้นมีการพัฒนามากขึ้นเพราะพื้นฐานของหนูนั้นเป็นคนที่มีเสียงที่แข็งแรง ปล่อยแบบชนิดที่ฉันมีเท่าไหร่ฉันปล่อยเลยเพียงแต่จะทำยังไงให้การเรียบเรียงเท่านั้นที่มันจะให้ลงตัวมากกว่านี้ขอให้หนูประสบความสำเร็จและโชคดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญไรอันครับ
ครับน้องต้นข้าวสวัสดีครับ
สวัสดี
เก่งแล้วก็คือเป็นเด็กคิดบวกภูมิใจในตัวน้องภูมิใจแทนพ่อแม่ที่ว่าน้องมีความคิดที่ดีในการที่อยากจะซ่อมบ้านอยากจะซ่อมห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้น้องสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เสียงร้องของน้องต้นข้าวเด็กยอดกตัญญูวัย 12 ปีที่มาสู้อย่างเต็มที่เพื่อบ้านก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับและในที่สุดอย่างที่พี่ลิงได้บอกเอาไว้ว่าจะนำช็อกโกแลตมาให้น้องต้นข้าวได้ชิมตอนนี้มาถึงแล้วล่ะครับ
มันต้องกัดเข้าไปเลยอ่ะมันเคี้ยวเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่อ้ำเข้าไปเลยเอาไปเลย เป็นไงลูก
อุ้ย
อร่อยไหม
ได้ดังใจไหม
อร่อยค่ะ
ดีใจไหมวันนี้ได้ชิมแล้ว
ดีใจค่ะ
แล้วที่เหลือนี่จะเอาไปไหน
เอาให้ลุงลิงกินค่ะ
เหรอไม่เอาไปให้น้องเหรอ
หนูมีแล้วค่ะ
โอ้ไม่หรอกเอาไปให้น้องไป
เขาจำได้
หนูมีแล้วที่พวกป้าจะให้ไง
นี่กูลืมไม่ได้เลยนะเนี่ยพี่เล
พี่ ถ้าพี่ลืมส่งเป็นบาปชั่วนิรันดร์เลยนะ
แม่พี่ฮายห้ามลืมช็อกโกแลตที่จะส่งให้กับน้องต้นข้าวเลยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าน้องต้นข้าวจำได้แม่นเลยทีเดียว และวันนี้ต้นข้าวก็ได้ชิมช็อกโกแลตของเราเรียบร้อยแล้วน่าประทับใจสุดๆไปเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของแชมป์หนึ่งสมัยฟ้าจากนนทบุรีที่มาขอโชคใช้หนี้ที่กู้มาซื้อรถตู้ซึ่งฟ้าก็สามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่างแมนได้เข้าไปสะสมเงินรางวัลจากตู้มหาโชคไปแล้ว 22,000 บาท วันนี้ฟ้าจะป้องกันแชมป์ครั้งแรกได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเสียงร้องในบทเพลงคนตอบบ่อยู่ครับ
พูดบ่ออกย้อนว่าลำบากใจที่ใครเขาอยากให้ตอบคำถามเรื่องมันเกิดมาจากอะไรใครทำที่ความฮักเฮาต้องจบไป บ่อยากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บอกเข้าใจ สิฆ่าให้ตายก็ตอบบ่ได้พันถามผิดคน คนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังได้ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้สิทำให้เจ็บใจก็ได้แต่ทน คนตอบบ่อยู่คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนๆเป็นยังคือเลิกกันทั้งที่หากันมาตั้งโดนอีหยังคือเหตุผลก็อยากสิฮู้คือกันนั่นล่ะ ก็เมื่อเธอคนที่ฮักสุดใจจากไปด้วยการบ่เว้าบ่จา มือนี้อยากสิลบให้สุดขอบฟ้าบ่มาพ่อหน้าเลยกับไผ บ่อยากสิเจอประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำยังทำบ่ได้เมื่อถูกเธอทิ้งทั้งที่บอกเข้าใจ สิฆ่าให้ตายก็ตอบบ่ได้พันถามผิดคน คนตอบบ่อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังได้ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่ตอบได้
สิให้ถามไผเจ็บใจก็ได้แต่ทน คนตอบบ่อยู่ คนอยู่ก็ยังต้องฟังวนวนเป็นหยังคือเลิกกันทั้งที่ฮักกันมาตั้งโดนอีหยังคือเหตุผลก็อยากสิฮู้คือกันนั่นล่ะ
เชิญพี่ไฮครับ
ถ้าเราอยากเก็บไว้ทั้งสองคนได้เนี่ยเราอยากเก็บไว้เลยนะจริงๆแต่ทีนี้กติกาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะออกยังไงอะนะลูกนะเพราะว่าเก่งด้วยกันทั้งสองคนอายุ11กับ12กับ13เหรอ ห่างกันปีเดียว รักหนูทั้งสองคนเหลือเกิน นี่ก็ดีน้องก็ดีอ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันโอเค
เชิญพิชาครับ
วันนี้ลูกทั้งสองเอาอาหารมาให้ทานคนละแบบ รสชาติเป็นสองรสชาติ ซึ่งเดี๋ยวอยู่ที่ว่า เราจะชอบรสชาติไหน ฟ้าก็เก่งลูก รายละเอียดในการร้องเพลงของหนูมี นะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากหนูไว้คือเรื่องราวของการที่จะต้องใส่วิญญาณของเพลงให้มากกว่านี้ เข้าใจเพลงให้มากขึ้น ตีโจทย์ให้แตก นะคะลูกนะคะ ก็ให้กำลังใจลูกขอให้โชคดีค่ะ
เชิญพี่เอครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับน้องฟ้า วันนี้ฟ้าอาจจะขาดในเรื่องของ สั้นยาว เพราะถ้าร้องนะลูกถ้าตีความจริงๆแล้วลูกหนูจะร้องเรียบไปเรื่อยๆแล้วก็มันอาจจะต้องมีลูกเอื้อนที่หนูขาดไปเยอะพอสมควรเลยในเพลงนี้ เดี๋ยวต้องว่ากันนะลูกเพราะว่าเก่งกันทั้งคู่เลยวันนี้
เชิญพี่แคทครับ
เสียงใสมาก เสียงใสมากเลยค่ะ ชอบเหมือนกัน ชอบทั้งสองเสียงเลย ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่กันแล้วกันค่ะ
วันนี้เสียงร้องของเด็กสู้ชีวิตทั้งสองคน ต่างก็ไพเราะและสูสีกันมากๆ แต่ว่าเสียงร้องของใคร ที่ถูกใจกรรมการมากที่สุด ระหว่างแชมป์หนึ่งสมัยอย่างฟ้า หรือผู้ท้าชิงอย่างต้นข้าว ไปฟังคำตัดสินกันเลยครับ
หนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพี่เอนะครับ พี่เอให้ใครคนนั้นก็มีต้นทุนเก็บไว้ก่อน ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งคะแนนแรกเชิญครับ หนึ่งคะแนนแรกจากคณะกรรมการนะครับพี่เอจะให้ใคร ฟ้า หรือต้นข้าว
ต้นข้าวครับ
ต้นข้าวครับ1-0นะครับต้นข้าวนำอยู่1คะแนน
เอาแล้วเลยครับ ตอนนี้ผู้ท้าชิงคนใหม่อย่างต้นข้าวได้1คะแนนแรกไป งานหนักจึงตกอยู่ที่แชมป์หนึ่งสมัยอย่างฟ้า เธอจะสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้คะแนนที่2นี้ แชมป์จะเปลี่ยนคนทันทีครับ ไปฟังคำตัดสินจากพี่ฮายอาภาพร
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ ต้นข้าวรออีกเพียงคะแนนเดียวเขาจะเป็นแชมป์คนใหม่ในไมค์หมดหนี้มหาโชค ฟ้าถ้าไม่ได้1คะแนนนี้ แชมป์เปลี่ยนคนนะครับ
ต้นข้าวค่ะ
ต้นข้าวครับ2-0นะครับต้นข้าวได้เป็นแชมป์คนใหม่ในไมค์หมดหนี้มหาโชคครับ พี่ทาครับ1คะแนนให้ใครครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจเนาะ ให้กับฟ้า ละกันเพราะต้นข้าวก็ได้เป็นแชมป์ไปแล้วเนาะให้ฟ้าละกันค่ะ1คะแนน
2-1ครับ สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริง 22,000 บาทครับ จบหน้าที่ของแชมป์หนึ่งสมัยของเราน้องฟ้านะครับขอบคุณฟ้ามากครับลูกขอบคุณครับ
วันนี้ต้นข้าวแชมป์สมัยแรกจะได้เงินกี่เท่าของแบงค์จากตู้มหาโชคซึ่งเรามีสูงสุด50เท่าจากคณะกรรมการดังนั้นต้องเอาใจช่วยให้เธอร้องออกมาให้ดีให้ถูกใจคณะกรรมการให้ได้มากที่สุดเพื่อโอกาสคว้าเงิน50เท่าไปเลยนะครับ
ต้นข้าวพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสุ่มครับเดินเข้าไปเลย นี่
ไปมางี้ลูก
อีแก้วปิ้งไก่ โอ้โห พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
แก้วปิ้งไก่
อีแก้วปิ้งไก่ ท้ายวัดมาวึง ได้ยินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม ผู้คนล้นหลาม ราคาไม่แพง มาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจดินน้องอีกนะจ๊ะ จ้าพี่จอยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพ งรักพี่ อีแก้วเป็นกาย ขายดิบขายดี ชื่อก็ช็อตตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่ซื้อไม่เห็น ซื้อไม่ซื้อไม่ในไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะซื้อบางทีฉันหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยนะ ตัวละลอยไม่แพงหรอกพี่
ไม่ธรรมดานะทำไปได้ทั้งหมด 45 ใบครับ
และนี่คือครั้งแรกที่ร้องแลกโชคกับเพลงที่ไม่คุ้นเคยแต่น้องต้นข้าวก็ร้องออกมาได้อย่างน่ารักเอามากๆเลยนะครับซึ่งก็สามารถร้องแลกโชคไปได้ถึง 45 เท่าดังนั้นไม่ว่าน้องต้นข้าวจะคว้าได้แบงค์อะไรในตู้มหาโชคก็จะเป็นเงินรางวัล 45 เท่าของแบงค์นั้นทันทีครับซึ่งเรายังมีโชคที่มหาศาลที่สุดกว่านั้นคือแบงค์สมหวังทองที่มีมูลค่า 100,000 บาทและตอนนี้แขกรับเชิญมหาโชคคุณแคทก็ได้ใส่แบงค์สมหวังทองลงไปในตู้มหาโชคแล้วนะครับไปลุ้นกันว่าน้องต้นข้าวจะคว้าโชคไปซ่อมแซมบ้านได้เท่าไหร่รวมให้กำลังใจเธอกันครับ
เอาละมาดูกันนะครับว่าจะได้
เข้าไปลึกเข้าไปลึก
แบงค์อะไรลุยเล
ล้วงไปลึกๆล้วงไปลึกๆ
ย
ล้วงเข้าไปอีกลูกล้วงเข้าไปอีก
จะได้แบงค์อะไรนะครับ
ได้นะได้นะ
ได้แล้วด้วยนะ ได้แล้วด้วย มา โอเค ขอให้ได้เป็นแบงค์สมหวัง
สมหวังทอง
ทอง
สมหวังทอง
ทอง
สมหวังทอง
ทอง สมหวังทอง
สมหวังทอง
มาลุ้นก
สมหัวังทองสมหวังทองสมหวังทอง
น แบงค์
สมหวังทอง
1 2 3
วันนี้น้องต้นข้าวจะคว้าโชครับเงินรางวัล 100,000 บาทตั้งแต่สมัยแรกเลยหรือไม่ขอให้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ถึงยังไงวันนี้ก็ได้เงิน 45 เท่าของแบงค์ในตู้มหาโชคขอให้ได้แบงค์สูงๆไว้นะครับ
1 2 3
สมหวังทองสมหวังทองสมหวังทอง500
500 นะครับผม 45 เท่าของแบงค์สมหวัง 500 นะครับก็คือ 22,500 บาทครับรับไปเลยตอนนี้ทำห้องน้ำพร้อมหลังคาได้สบายเลยเสร็จเลย เอาสรุปตัวเลขครับสมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริง 22,500 บาทครับ
พรุ่งนี้มาร่วมให้กำลังใจต้นข้าวว่าจะป้องกันแชมป์ไปสะสมเงินเพิ่มได้อีกหรือไม่แต่ตอนนี้เรามีข่าวดีสำหรับแฟนๆรายการไมค์หมดหนี้มหาโชคครับ
ความมันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับมาร่วมจอยร่วมแจมกับงานบาโอจิภูมิใจเสนอเพชรตัดเพชรคอนเสิร์ตพร้อมกระจายความสนุก 5 จังหวัดทั่วไทยนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่จังหวัดราชบุรีครับ นำทีมโดย2โค้ชก้องห้วยไร่เบิ้ลปทุมราชนะครับพร้อมเสริมทัพความมันการทัศนะปรางทิพย์ปะแป้งทรัพย์ระพีพัฒน์โดยมีพี่พันธ์ผู้แตกนะครับเป็นพิธีกรมอบความสุขนะครับ
พิเศษครับในงานมีกิจกรรมครับเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้มหาโชคครับลุ้นโชคครั้งใหม่และกอบโกยโชคที่มหาศาลทางช่อง Workpoint 23 ครับพบกันวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมนี้ครับณตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีเริ่ม 4 โมงเย็นเป็นต้นไปครับติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ไมค์ทองคำครับงานนี้ชมฟรีตลอดงาน
ไปเจอกันครับ
พรุ่งนี้พบกับแขกรับเชิญมหาโชคตั้มวราวุธ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
ไม่ค่อยได้เห็นร้องเพลงเห็นแต่เป็นพิธีกร
เนี่ยเหลือรายการนี้ยังไม่ได้ทำ
ไม่ได้พี่
ทำไมเป็นไม่ได้
พี่ไม่ได้แล้วพี่เป็นแทนเลย
กดไหลยุ่งไหลย้อนก็ไม่เป็นนะผม
และต้นข้าวต้องปะทะผู้ท้าชิงสุดแกร่งตั้งแต่สมัยแรก
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
เอาแล้วเอาแล้วก็เพราะคนละแบบคนละแบบนะ
โอ้โหสุดมาก
เรียกว่านักร้อง8หลอด